สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง Cointhai เหรียญไทย มาแนะแนวทางในการสะสมเหรียญและธนบัตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญทองแดงสมเด็จพระเทพ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะครับ ด้านหน้า พระบรมรูป สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เป็นเหรียญกลมขอบเรียบ ด้านหลัง ก็จะเป็นรูป โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ครับ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดใช้เป็นทางการปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ด้านบนขอบเหรียญชิดขอบเหรียญจะเขียนว่าโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านล่างก็จะระบุพศ ปีที่เปิดทำการใช้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้านล่างชิดขอบเหรียญก็จะมีรูปนกวายุภักษ์นะครับ นี่ครับจะเป็นตัวเล็กๆซูมให้เห็นชัดๆ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ กรมธนารักษ์จัดสร้างนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่มีความงดงามนะครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ก็จะ หายากสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองแดง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า เซนติเมตร นี่ครับสวยงามนะครับ ก่อนจบคลิป ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปมาให้ชมกันเป็นประจำนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ